สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในวันนี้ครับ เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันอีกแล้วครับ เป็นคำถามที่บอกตามตรงว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้ความคิดอะไรมากมายเลยจริงๆ แต่ด้วยความที่คุณไปเห็นมันไปได้ยินมันผ่านทางสื่อต่างๆ และที่สำคัญครับมันมักจะอยู่ประจำตัวกับนักการเมืองระดับโลกหลายๆคน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการติดตั้งไมโครโฟนแบบคู่เนี่ย มันเป็นนวัตกรรมนะ มันจะต้องมีความเทคโนโลยีวิริศมารา มีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพมากๆ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันห่างจากปากเป็นคืบเลย เสียงก็ยังชัด สวยงามดีด้วย มันทำให้มันดูโออาหรูหรามากขึ้น บลาบลาบลา ทีนี้ไมค์คู่เนี่ยครับ มันก็เป็นพัฒนาการมาจากไมค์เดี่ยวสองตัว ซึ่งใช้ขาตั้งไมโครโฟนแยกกันอิสระนั่นเอง ถ้าเกิดเราพิจารณาถึงไอ้เมาส์ของ Shure ตัวนี้เนี่ยครับ มันก็จะประกอบไปด้วย คอจับไมค์ซึ่งเป็นคอเดี่ยวเห็นไหมฮะ แล้วก็มีตัว shock mount ครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Shure เอ ห้า ห้า เอ็ม มันจะเป็น shock mount ที่อยู่บนแกนครับ ซึ่งแฉกมันออกมาทำมุมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาจากกัน คุณก็แค่เอาไมโครโฟนไปใส่ แค่นี้เอง อ่ะ เพิ่มความสมจริงด้วย มีฟองน้ำให้ด้วยอ่ะ พอใจยัง <laughs> ประมาณนี้แหละครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> ยัง ยัง ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เราจะมาอธิบาย scenario ของการมีไมค์คู่ให้คุณฟังกัน แล้วก็ไม่ต้องมาถามผมอีกแล้วนะ ถ้าเกิดมีคนมาถามผมอีกหลังจากนี้ผมก็จะไล่ให้กลับมาดูวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ สถานการณ์ที่หนึ่งครับ เราจะเรียกมันว่า พี เอ บวก Broadcast นั่นหมายความว่าไมโครโฟนตัวที่หนึ่ง ไมโครโฟนตัวที่สองเนี่ย ตัวหนึ่งจะไป พี เอ ครับ ปล่อยออกลำโพงในงานให้คนที่อยู่ในงานเนี่ยเขาได้ยินเสียงนั่นเองครับ ทีนี้ครับตัวที่สองครับก็จะส่งไปยัง Broadcast ครับ แน่นอนครับว่าถึงแม้มันจะเป็นเมาส์ไมโครโฟนเมาส์เดียวกัน แต่สัญญาณเนี่ยครับออกจากไมโครโฟนไปคนละที่เลยครับ ไมโครโฟนตัวหนึ่งเนี่ยก็ส่งไปหาระบบเสียงในงาน ไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งก็ส่งไปหา broadcast เลยครับ ฝั่ง broadcast เนี่ยจะมีอิสระอย่างเต็มที่ในการกดเพิ่ม gain แต่งโทนต่างๆ กำหนดความดังแล้วก็ส่งออกอากาศนั่นเองครับ เคสนี้เนี่ยครับจะเป็นเคสที่ถูกใช้งานกันบ่อยมากๆครับในระดับสากล ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยไมโครโฟนฝั่ง พี เอ ไมโครโฟนฝั่ง Broadcast เนี่ย มันใช้ข้ามกันไปข้ามกันมาไม่ได้เลยนะ นี่แหละครับคือสาเหตุครับที่ทำไมมันแยกไปสองฝั่งอย่างอิสระจากกัน สมมุติว่าฝั่ง พี เอ แม่งเดี้ยง ฝั่ง Broadcast ก็ยังอยู่รอด แต่ถ้าเกิดฝั่ง Broadcast เดี้ยง พี เอ ก็ยังพออยู่รอดได้ และที่สำคัญครับ มันจะมีขั้นตอนครับอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่ Broadcast เองเนี่ยก็สามารถจะไปดึงเสียงจากฝั่ง พี เอ มาใส่ได้ แล้วก็ฝั่ง พี เอ เนี่ยก็สามารถที่จะไปดึงเสียงของฝั่ง Broadcast เนี่ยมาออกลำโพงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ทำงานอิสระแยกจากกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มันจะมีระบบ Matrix ซึ่งสามารถสลับไปมาได้ครับ ดังนั้นเนี่ยใน scenario หรือการใช้งานแบบแรกเนี่ยมันจะเป็นการใช้งานที่แยกอิสระต่างฝ่ายต่างคุมได้แต่ยังส่งสัญญาณข้ามไปมาได้เผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับ สถานการณ์ที่สองครับ อันนี้เขาเรียกว่า redundant redundant ในที่นี้ครับคือทำงานประสานกันครับ แล้วก็ให้มันใช้งานทดแทนกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ดังนั้นครับไมโครโฟนตัวที่หนึ่ง ไมโครโฟนตัวที่สอง มันจะเป็นสัญญาณที่วิ่งเข้ามาครับ มาหา selector selector ในที่นี้ครับ มันก็คือตัวเลือกสัญญาณจากไมโครโฟนนั่นเองครับ คุณอาจจะใช้มิกเซอร์ธรรมดาทั่วไป คุณก็เสียบไมค์มาแต่ละช่องแล้วอ้อโอเค ในสถานการณ์นี้นะ ฉันก็จะกดไมค์จากช่องหนึ่งใช้ไปละกัน ช่องสองคือสำรองอะไรก็ว่ากันไป พอออกจาก selector เนี่ยครับ มันค่อยแยกไปครับ ไปออกลำโพง พี เอ หรือส่งไปยัง broadcast แน่นอนครับว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครับ มันจะทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยจะต้องยอมสูญเสียอำนาจในการควบคุมไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทนเสียง หรือในบางครั้งคือเรื่องของเกณฑ์ หรือความแรงของสัญญาณนั่นเองครับ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ครับ มันก็จะดีตรงที่ว่าไอ้ selector ตรงนี้เนี่ยคนที่เขาดูแล เขาก็สามารถที่จะทำให้งานเนี่ยเดินต่อได้ทันทีไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับสถานการณ์ที่หนึ่งครับ สมมติว่าไมโครโฟนฝั่ง พี เอ แม่งพัง ฝั่ง พี เอ ก็ต้องอินเตอร์คอมไปขอ broadcast เฮ้ย broadcast I ขอสัญญาณจาก you หน่อยอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่ต้องครับ ก็กดเลือกเอาได้เลย ก็เป็นทางเลือกที่ใช้งานกันเป็นประจำ และเป็นสากลครับ ทีนี้ครับ แบบที่สามครับ แบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าได้หาทำครับ อันนี้ครับก็คือเป็นไมโครโฟนตัวที่หนึ่งอันนี้ไมโครโฟนตัวที่สอง ลากเข้ามาครับ ผสมกัน แล้วก็ปล่อยออกมา แยกไปอีกครับ จะไปไหนล่ะ ไป พี เอ ไป Broadcast แบบที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า combine combine ในที่นี้เนี่ยครับผมบอกเลยว่าชีวิตแม่งบัดซบมากนะฮะ เรามักจะเคยได้ยินครับหลายคนบอกว่าไมโครโฟนแบบคู่เนี่ยเวลาเปิดพร้อมกันเนี่ยเสียงที่ได้มัน smooth มากกว่ามันพริ้วมากกว่า blah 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 นะครับซึ่งถ้าเราจะใช้เหตุผลนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ครับแต่สาเหตุเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับมันเกิดขึ้นจากการหักล้างของความถี่ครับ อันเนื่องจากสมมุติว่าคนพูดเนี่ยกำลังหันหน้าไปทางนี้ แน่นอนครับระยะห่างระหว่างคนพูดกับไมค์ตัวที่สองเนี่ยกับระยะห่างระหว่างคนพูดกับไมค์ตัวที่หนึ่งในกรณีนี้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันและความไม่เท่ากันตรงนี้เนี่ยครับไมค์ตัวที่หนึ่งรับสัญญาณเสียงช้ากว่าไมค์ตัวที่สองเพราะคนพูดหันหน้าไปหาไมโครโฟนตัวที่สองเมื่อมันมารวมกันครับเกิดการหักล้างทางเฟสโดยเริ่มที่ความถี่เสียงสูงซึ่งเป็นที่มาของความชัดเจนก่อนเสมอนั่นเองครับทีนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพูดถึงไมโครโฟนแค่หนึ่งตัว บางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเสียงมันซึบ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 เนี่ยมันฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคเลยมันแสบหูเกินไปถ้าคุณต้องการให้เสียงมัน smooth มากขึ้นเนี่ยมันก็มีวิธีอยู่เยอะแยะครับคุณไปแต่งเอา อี คิว ที่หน้าช่องก็ได้คุณจะใส่ windscreen ให้มันหนาขึ้นเพื่อให้มัน smooth เอาเสียงแหลมออกไปก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลองฟังดีๆครับด้วยลำโพง studio monitor หรือหูฟัง reference monitor ที่เกรดสูงๆคุณจะรู้สึกทันทีเลยครับว่าไอ้ความ smooth ที่เกิดขึ้นจากการที่คุณรวมสัญญาณจากไมค์สองตัวเนี่ย มันเป็นเสียงอวกาศ อยู่ในตัวนั่นเองครับ ทีนี้ครับเราจะมาดูอันดับต่อไปครับแม้ว่าไมโครโฟนของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะเป็น Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด แต่มันต้องเป็น Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ที่สุดยอดมากๆเพราะมันพูดห่างปากได้เป็นคืบเสียงเนี่ยยังดีอยู่เลยไม่น่าเชื่อและมีความชัดเจนมากๆด้วย คืองี้ ปัจจัยที่หนึ่ง คุณย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบน ไมโครโฟนโพเดียมของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามักจะอยู่ใน format การใช้งานที่หนึ่งครับนั่นก็คือเส้นหนึ่งออกไป พี เอ เส้นหนึ่งส่งไป broadcast โดยตรง แล้วยังไงคืออย่างนี้เวลาที่เราเนี่ยใช้ไมโครโฟนปล่อยออกลำโพง พี เอ เนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีความรู้สึกว่าต้องเอาเสียงแหลมลงใช่ปะเสียงแหลมเนี่ยมันแสบหูใช่ปะอ่าแล้วคุณลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดผมเอาไมโครโฟนเนี่ยที่ส่งสัญญาณไปยัง พี เอ เนี่ยส่งมาเป็น broadcast ให้คุณได้ยินเสียงมันจะทู่ไหมครับ ทู่ใช่ไหมฮะ ทู่สิ เพราะว่าเสียงมันก็จะเหมือนกับไมโครโฟนทั่วไปที่เราฟังกัน แล้วส่วนใหญ่เนี่ยครับ ฝั่ง broadcast ตรงนี้เนี่ย คนที่เป็น broadcast engineer เขาแทบที่จะไม่ปรับอะไรเลยนั่นเอง นั่นหมายความว่าความคมชัดของเสียงเนี่ย แม่งก็ยังอยู่ครบครับ มันไม่หายไปไหนครับ และนี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมเสียงจากไมโครโฟนคู่ยิ่งที่มาจากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามันถึงฟังแล้วรู้สึกชัดนั่นเอง แต่ทีนี้ในเวลาเดียวกันครับ ถ้าคุณมีเวลาผมอยากจะให้คุณ Search ใน YouTube ดังต่อไปนี้ครับ Pope Francis ยู เอส เอ Visit ผมอยากจะให้คุณดูอันนี้ครับ President Welcome
Well, we human being is able to live in dignity because we are all made in the image of God.
ถ้าคุณฟังดีๆอะครับ คุณจะรู้สึกเลยว่าแม้กระทั่งเสียงของโอบามาเองเนี่ยก็ยังมีหึ่งหึ่งวิงวิงเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ มาดูฝั่งโป๊ปกัน โป๊ปเป็นคนพูดค่อยครับ
Grand family. I'm happy to be a guest in this country, which was largely built by such families.
ได้ยินไหมครับ มันหึงวิ่งหอนกันตลอดเวลาเลยครับ ตอนที่โป๊ปฟรานซิสเนี่ยพูด แต่ทำไมเสียงวิ่งเนี่ยมันถึงไม่พุ่งออกลำโพงที่เราได้ยินกันล่ะ ก็เพราะว่าไมโครโฟนเนี่ยที่มันเป็น broadcast เนี่ยมันถูกต่อแยกระบบนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะได้ยินเสียงหอนที่มาจากลำโพง พี เอ แต่มันถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งระบบครับที่แยกจากกันโดยสมบูรณ์มันก็แค่รับเสียงหอนที่มาจากฝั่ง พี เอ โดยที่คิดว่าเออมันก็ไม่ใช่เสียงของฉัน มันก็ไม่ได้ลูปนี่หว่า ช่างหัวมัน คำถามสุดท้ายครับ แล้วทำไมเวลาที่เขาพูดเนี่ยห่างจากปากเนี่ยเป็นคืบๆเลยเนี่ย เสียงมันยังชัดอยู่ แล้วถ้าคุณบอกว่าฝั่งของ broadcast เนี่ยมันแยกจากอิสระฉันเข้าใจ แล้วฝั่ง พี เอ ล่ะ ฝั่ง พี เอ มันก็ต้องดีด้วยสิ ไมโครโฟนมันต้องมีอะไรที่ work มากๆด้วยสิ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยห่างจากปากเป็นคืบ มันก็ต้องหอนได้ยินแล้ว อย่างไอ้กรณีของโป๊ปฟรานซิสเนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นกรณียกเว้น อ่ะ ผมมีคำตอบให้คุณครับ noise floor เท่านี้เท่านั้นเองครับ วิธีที่ง่ายที่สุดครับ ผมอยากจะให้คุณดูข่าวในพระราชสำนัก ขณะที่เชื้อพระวงศ์กำลังกล่าวไม่ว่าจะเป็นพระราชดำรัสพระ อะไรนะก็อ่าก็ก็กล่าวเปิดงานรับปริญญาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่คุณเห็นไมค์คู่เนี่ย คุณก็จะเห็นเอฟเฟกต์เดียวกันครับว่าห่างจากปากของเชื้อพระวงศ์เนี่ยเป็นคืบๆก็ยังได้ยินคงไม่มีนักศึกษาที่ไหนที่แม่งบ้าถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือเซลฟี่กับเพื่อนคุยกันเซ็งแซ่ไลฟ์สด Facebook ในงานพระราชทานปริญญาบัตรขณะที่เชื้อพระวงศ์กำลังกล่าวให้โอวาทอยู่หรอกใช่ไหมครับ มันก็คือสถานการณ์เดียวกันครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาขณะที่เขากำลังกล่าวอะไรอยู่ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเขาเงียบแล้วฟังครับ และที่สำคัญครับสถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นสถานที่ปิดแล้วก็มีการคุม noise floor ค่อนข้างชัดเจนเช่นเสียงจากเครื่องปรับอากาศเสียงจากรถยนต์บลาบลาบลาเป็นต้น และถ้าเกิดว่าสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันไม่เป็นใจเท่าไหร่นักก็จะต้องมีการติดตั้งลำโพงขยายเสียงเป็นโซนเพื่อให้ระยะห่างจากลำโพงโดยเฉลี่ยกับหูคนดูส่วนใหญ่เนี่ยชิดกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จะได้ไม่ต้องใช้เกณฑ์หรือกำลังขยายจากไมโครโฟนคู่มากมายจนมันเสียงหอนนั่นเองครับนี่คงจะเป็นคำตอบที่หลายคนกำลังมองหาอยู่เนาะ ไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆครับ ไม่มีจริงๆมันก็แค่ไมโครโฟนสองตัว ถูกใส่ลงมาในเมาส์จับยึดที่ทำขึ้นมาให้ยึดไมโครโฟนสองตัว บนขาตั้งไมค์หรือบนคอจับไมค์บนโพเดียมหนึ่งอันแค่นั้นเองครับ ที่เหลือคือลักษณะของการนำไปใช้งาน แล้วก็สภาพแวดล้อมที่อำนวยให้มันสามารถใช้งานห่างปากได้เท่านั้นจริงๆสวัสดีครับ